เล่นไม้กูหน่อย
มันเปิดโปรแล้ว
โอ้โห ดีไม่แตก
มันเปิดโปรแล้ว
มันเปิดแล้วมันเปิดแล้วไอ้ไอ้เมื่อกี้เดวิลใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้เจ็ดสิบ
ใช่ใช่
ยังไม่เป็นไรกูมีคลิปไอ้เหี้ย
สามดอกสามดอก ไม่
ไม่เป็นไรกูอัดไว้แล้ว
เอาไอ้เซตเต็มไอ้เซตเต็ม
ใช่ใช่ใช่
เจ็ดสิบ
เต็มเต็ม
เฮียเดี๋ยวลงให้หมดเลย
เห็นไหมเอาลงคลิปให้ไอ้เหี้ยชัดมากอ่ะ ยิงลากมาเลยไอ้เหี้ยเอ้ยยาวหนึ่ง เอาเอาบีเอายาวดิเอายาวดิเอายาวดิ ไปเลยไปเลยไปเลย
ยังอยู่แพ้
มันอยู่กล่องอ่ะมันอยู่กล่องวิ่งเร็ววิ่งเร็ว
แพ้ยังไงก็ดู
ยัดหน้าไปเลย
กล่องกล่อง
ยังไงยังไงก็ดูนะครับ
วางวางบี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 มันอยู่ไหมมันอยู่บนมันอยู่บน
บางบีตอนนี้ ตอนนี้อยู่บน
บอกแล้วไม่ใช่ไม่ใช่โปรเราไม่ลงหรอกไอ้เหี้ย
มาคนเดียวมาคนเดียว
<laughs> เชื่อกูยัง
เฮ้ยอยู่ตรงไหนอะบอกเพื่อนด้วย
อยู่หน้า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 
น่าจะเข้ากลาง
ประตูอย่านั่งอย่านั่งเฉยอย่านั่ง
เดี๋ยวเข้าตัวคู่เดี๋ยวเข้าตัวคู่ไล่ให้
อย่านั่งนิ่งอย่านั่ง เหี้ยกูเสียวแตกชิบหายเลย
ไม่ใช่แม่แม่กูเล่นสแนป กูเล่นหลบเลย
ไม่ไม่หมายถึงเบอร์สองเบอร์สอง
อ๋อเปิดตัวเยอะใช่ไหม
นั่งนั่งนิ่งเลยเมื่อกี้ เสียวชิบหาย
ไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้เปิดโปรไอ้สัตว์
กูไม่ออกกลางเลยอ่ะกูรอกูรอกลางมาเลย
ระเบิด เอาเบอร์หกระเบิดตัวเอง ไปไปได้ไงก็ได้
เนี่ยเริ่มติดกันละเริ่มติดกันละ อ่าไว้ล่างหนึ่งไว้ล่างหนึ่งไว้ล่างหนึ่งระวัง
ซ้ายพี่กล่องซ้ายกล่องซ้าย
ไอ้ตัวไอ้ตัวล็อกอีกตัวหนึ่งอยู่ล่างนะ ไปเลยไปเลยเจ็ดไปช่วยเขา
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เออกูถึงบอกไงตัวนี้แหละเมื่อกี้มันยิงมันมันหนีกูเลย
ไปตัวไปตัวชนะ
อยากชอบเลยเหี้ยกูอยากชอบเลย
ไป
ไอ้เหี้ย
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ววางเลยวางเลย
มารวมดิมารวมดิมารวมดิ
วางบีวางบีไป
ไอ้เหี้ยเกมเปลี่ยนแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเหมือนเขินไอ้สัตว์
เห็นเขินไอ้เหี้ย
กูปิดไอ้เหี้ย
แล้วสู้ไม่ได้ด้วยยิงลากมา
ไป
ไอ้เหี้ยขำเลยกูอะ
จบเลยจบเลย
จบนี่พอ รู้เรื่อง
เออชิงกับเบล
โอ้ ไอ้เหี้ย วิ่งมายิงเลย
โดนได้ไงว่าระเบิดไอ้เหี้ย
กลางอยู่กลางบอกผม
ไปแล้วไปแล้วย่าไปแล้วเข้าแล้ว
ไปตอนตอนไหน
สวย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 
อ่าไปบนหนึ่งกลางหนึ่งนะ ไปเลยไปเลยไปช่วยนี่ เฮ้ยกลางยิงกูหน่อยยิงกูหน่อยเบนเบน
นี่แถววะ
โอ้ดูดิดูดิ
ที่ว่าหน้าหน้าบีหน้าบี
บีตัวลูปูลูปู
ดูกูนะ
ไม่ไม่ไม่มันอยู่กลางตัวหนึ่งอ่ะ
กลางเดี๋ยวค่อย ดูกูกับประตูคู่
หนึ่งโชว์เดียวนี่ว่า
อยู่คนเดียวแล้ว
เอ้าเหลือกูคนเดียวเหรอ กูจะวิ่งไปช่วยไอ้กิจไอ้ไอ้สี่อ่ะ
ตายแล้ว
ตาย
อ๋อตายเหรอ
ตายแล้ว
ไอ้จบนี้ต้องบอกแล้วขอนอน
ขอนอนแก้เขิน
<laughs> โอ้ยเหี้ยปาดมาเลยสัตว์เอ้ย
เอาจ้าอุ้ยเหี้ยแม่งฆ่าป่าเด็ก
วิ่งยาวดิวิ่งยาวดิไปช่วยเขาเร็วๆไปช่วยเขาสอง
เร็วเร็วเร็ว
ไอ้เจ็ดเจ็ดเร็วเจ็ดเจ็ดออกไม่ทัน สวยสวยเจ็ดไหลเลย
กลางหนึ่ง
วางแล้ววางแล้ว เฮ้ยสวย
Bomb has been planted.
วางเลยวางเลย
วางไปวางไป
วางแล้ววางแล้ว
หลังเอหลังเอ
สองตัวสองตัว สองตัว
อย่าวัดอย่าวัด
รอเพื่อนก่อน
รอรอรอ อุ้ยเหี้ย
เอ้ย
อยู่ไหนวะหลังหลังเก็บตัวเก็บตัว
หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
มันเห็นมันเห็นตรงนี้มุมมุมเช็ค กี่เกียรรออ่ารอนั่นแหละ
มาแล้วมาแล้วขวาขวา
ที่บ้าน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 
มันเห็นมันเห็นมันเห็นหมดมันเห็นหมด
มุมมันมันมันเห็นหมดอะ
มึงไม่ต้องเล่นอันนี้หรอกมึงไม่ต้องไปเล่นเล่นเชิงแล้ว
แอบไม่ได้ไม่ต้องไม่ต้องเล่นแอบเลย เล่นเชิง
Bomb
เห็นแล้วดิ
นี้อย่างเดียว
defused.
ไม่ต้องไปเล่น
เล่นเชิงหลัง
มันมอง
เชิงแล้ว
กล่องอย่างเดียว
ค้างแล้ว
วิ่งวิ่งเป็นกลุ่มจะได้เปรียบพี่จะบอก
มันมองค้างมาเลย
มันมองลากมาเลยอะ
Mission fail.
เออมันมองล่างมาเลย
เมื่อกี้
เออ
แต่เมื่อกี้ยังไม่ชัดอีกเหรอ
All right, let's move out.
เห็นมันยิงรอพี่เปล่ากูนั่งไปอ่ะ
จ้า ระเบิดระเบิด เนี่ยแม่งหัวระเบิดอ่ะ
ไว้บนเก็บดิ
มันเล่นตัวระเบิดเนี่ย
ออกมาเลย
ไอ้เหี้ยไม่ตายสองตัวได้
เดี๋ยวผมไล่ไล่เอไล่เอ ตายตายตายเฮ้ย
เฮ้ย
ไล่เอไล่
อีกตัวหนึ่งเอเอ
มามาได้ไงอ่ะเพื่อนตั้งเยอะ วางเลยวางวางเบิร์ดสองครับ
วางเอวางเอวางเอไม่ต้องไป
วางไปวางไปห้องแดงมีเปล่าวะ
ไม่รู้ ไม่ได้เช็ค
ไม่รู้
ตายแล้วแหละห้องแดงไอ้ตัวนี้ตายแล้ว
Bomb has been planted.
ไม่ต้องรีบ
มันโดดไปยิงเพื่อนแล้ว
กูจะดู กูจะดูซิสเต็ม
เหี้ยท็อปปืนหน้าเอหน้าเอหน้าเอมาหน้าเอหน้าเอมา
ไอเอหน้าเอหน้าเอ หน้าเอมาแท็ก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 
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยยิงทะลุไม้มาเลยต้องแก๊ง
วางวาง มุดมุดเอาแท็ก
ต้องแก๊งต้องแก๊ง อย่ารอตรงนี้อย่ารอตรงนี้ยิงเลย ดูดิเหี้ยมุมมันไม่ใช่บอกเลย